มาพี่น้อง มานับจิหล่อบัดนี้ มานับจิหล่อที่เฮาไปหาได้ นี่ มื้อนี้สิบ่ได้อันฮอด 100 ดอก มื้อนี้นะ แต่ก็ได้หลายเติบอยู่ แม่มอนเพิ่นว่าเพิ่นก็อยาก แต่ไปหาเลาะขุดอีก นี่ นี่ เดี๋ยวให้มันตายจักหน่อยก่อน จั่งนับได้เนาะพี่น้อง แช่น้ำจักคราวหนึ่งก็ตายดอก จิหล่อถืกน้ำหน่อยหนึ่งมันก็ตายโลด เดาก่อนพี่น้อง ให้พี่น้องเดาก่อน กะว่าจักโตนี่ มื้อนี้สิได้จักโต มื้อนี้หันคนขุดหลายพี่น้อง คนลงป่าหลายก็เลยบ่ได้หลาย บ่ซั่นแล้วยังบ่ได้มาดอก ยังสิได้ขุดอีก คันซั่นนะ ยังได้เลาะอีกอยู่ มันเซาดองก่อน ล้างขี้ดินออกก่อน ล้างขี้ดินออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เด้ บ่มีแฮงดองแล้วบัดนี้ เปลี่ยนน้ำแล้ว มานับเนาะพี่น้องบัดนี้ นี่เอ้ย มาเบิ่งจิหล่อแม่นี่ สอง สี่ หก แปด 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 62 64 64 64 เท่าไรแม่ 66 เลยเนาะ 66 66 68 68 แล้วก็ 70 72 74 76 76 78 80 82 เอ้า อย่าเฮ็ดลูก 82 แล้วนี่ 84 84 แล้วก็ 86 โอ้ ได้ 86 โตพี่น้องเอ้ย รอบนี้ได้ 86 โต อย่าเฮ็ดของแม่ได้ลูก โอ้ย บ่ฮอด 100 มื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ฮอด 100 ซ้ำ บ่ฮอด 100 ซ้ำ บ่ได้ 100 ซ้ำ อย่าเอาไปนะ ใส่ขี้นี่
อีก14ตัวก็ฮอด100มาขุดแถวนี้ก็ได้14ตัว
เนาะ
เออ
เดี๋ยวใส่ขี้ตัวนี้แล้วไปขุดให้มันได้ร้อย
ขุดแถวมันนี้ก็ได้ละ14ตัว
อันเด้
อีแม่ไปตลาดแรงก่อนเด้อ
พูไปตลาดนี่อีแม่ไป
ตลาดแรงก่อนเด้อ
ไปอีแม่ไปตลาดแล้วคุณบึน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 
บึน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  บึนบึนบึน
บึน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 86ตัววันนี้ได้86ตัว คนหลายหลาย ทั้งหาเห็ดทั้งหากิโล คนลงไปนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้บ่ฮอด100โต สิไปเลาะขุดเลาะนี่ จาก20-30 โตก่อน อยากชวนกันหน้าไปขุดนี่แมงขนุนนี่พี่น้องหูแมงขนุนก็ลายได้ หูแมงขนุนนี่ แมงขนุนใหญ่ฮะ อยู่เพื่อนกับเบื่อกับเซ็ง ไปหาขุดพี่น้องเอ้ยหดยามมันแหละก็ต้องไปขุด บ่ไปขุดมันก็สิตายถิ่มซื่อๆ โหกำลังมันได้โห กำลังมันเลยแหละ ไปหาขุดเลาะๆนี่ตื่นอีกก่อน แม่เราก็อยากป่นนะ แล้วเลาะใกล้ๆอยากเลิกเด้อ อยากเลิกก่อนแบบ เลิกกลัวแถวพุ่น แถวลุ่มพุ่น อีจิโร่นี่ ไก่หมักแท้ได้ โอ้ ตาเมฆไปน้ำยายบ่เนาะ นี่จะดี เมฆเอ้ย เมฆ มาแม่ เอาไปพุ่นบ่ ไปเฮือนเราพุ่นบ่ ขุดโฮมใส่ตู้เย็นไว้ คันได้ร้ายก็ ดีเนาะยามนางมนต์เพิ่นมาให้เพิ่นกิน คันเพิ่นนานมากก็กินปะเบิด แล้ว คันเพิ่นขามไปขามมาแล้วเพิ่นได้กิน มาพี่
ชีวิตมันเบิด นะ
มาใส่ซอยกันหน่อยเฮ้ย
ไปกินกิโลนะ
เออสกีกิโลนี่นะ เดาดูว่าข่อยได้จักตู
อันนี้นะ คอยกำลังตีนี่ประมาณ เด้อพี่น้องเด้อสบายดี เนาะ
เอาไปแจ้รถคุยอยู่ใส่บ่
ประมาณ110โต
คิด
คิด
เอาเลยล่ะ
เอาให้โอกาส3เถื่อ บ่ฮอดร้อยข่อยบอกก่อนนี่
สวัสดีจ้าปาลุง
บ่ฮอดร้อยไป
ประมาณ90 92
คิด
คิดอีก
อะไรจ้ะ
<laughs>
เอา
บ่ฮอด90
อีก14โตถึงร้อยเท่าไรฮะ
มีโดน
เอากับสนั่นบัดนี้อีก14โตหอดร้อยเลยแล้วเท่าไรอยู่นะหันนะ
สี่โตฮอตร้อยวะ
เท่าไรนะหัน
86เนาะ
<laughs> บอกมึงมาถือ
1 2 3 4 5 6
อย่าไปอย่าไป
โอ้ยไปนับนะเพื่อนลงไปกินข้าวคุณลุงเจ้าเนาะ
ไปกินข้าวไปลูกไป
คือสิ้นแหงไผ่นะครับข้าวลุง
นั่งลุงฮากมาแต่โรงเรียน ไปพูดอีกมาเฮ้ย
ไปกับไปเตรียมเนี่ยจ้ะ
มันอยู่ท้องนะ
เตรียมพอดวงหนึ่งมัน คือว่าแล้วแต่ปีกายด้วยเนาะ ใครแล้วมันเหลือ
แดดอ่อนเลยเด่น
ว่าใครเนี่ยมันเหลือการหนึ่งเนาะ แต่ปีกายพี่น้องเอ้ยเสียมัน
โอ้ก
ซื้อมาใหม่
็น้ำมันมัน
จะลุกได้จากตัว
ลุงเป็นหินเลย น้ำมันกิโล
84ตัวโอ้ยคอขาดซ้ำ
คนคุดหลายโพดสั้นแล้วค่อยสิบื้นฮอดร้อยอยู่แล้วแล้วมื้อนี้ ฮอดร้อยโตจังมาว่ะ
เห็นมันแบบเศร้าเหมือนในแก้มน้องพลวันนั่นนะ
นั่งเว้าน้ำมัน ตาแก้ว ขุดอยู่ในหันก็ได้อยู่เป็น10โตพุ่นนะ
เพิ่นขุดบ่เป็นบ่เฮ้ย
หึ
พี่นางนะ
ขุดเป็นแต่บ่ขุดบ่สู้ค่อยเพิ่นเว้านะ
ขุดบ่ทน
ขุดบ่ทน ข่อยยอมคันขุดกิโลเพิ่นว่า แม่เฒ่าน้อยก็ว่าขุดกิโลข่อยยอมหาเฮ็ดใครแน่ย่างซื่อๆว่ะ
กับซาโนกกระทนเลยค่ะขุดจิหลอ ซาโนเนาะ
นกกระจี้และทน
เราอยู่ภูอยู่ผา
แล้วอ้น กิโล อยากสดตลอดคือใส่ช่องฟิต ตลอดโอ้กำลังมันกิโลนะ เก็บรอบนี้ให้ผัวกินก่อนเนาะ
โอ้โอ้โอ้เอานี่
เอามนมาจากไปพูดให้กิน
มัมมัมมัม แม่แม่เจ๊
มันออกสีก่อน
อ่านนานนี่ เอ้ยว่าข่อย เอามัมมัมเจ๊เจ๊ เอา ยังพอไว้
ดึงไปแล้ว
ส่วนไปได้พี่น้องจับไปรถ
ดึงไปรถ
พูดดู มันยังไงยังก็พูดตำแหน่งเลย
อยากกินน้ำก็ดึงไปใส่น้ำ ที่เข่าก็ดึงมาใส่กองเข่า
อยากกินรถก็ดึงใส่รถ อยากดินโทรศัพท์ก็ดึงใส่โทรศัพท์เลยเนาะเลยเนาะ
มันคือบ่ว้าววะ
แบบแสดงออกด้วยการกระทำ ค
ดึงเอา
อยหูจักเบิดนะคอยหูจักเบิด ดึงใส่รถบ่เบ้า
บ่ฮู้แล้วว่าอันนี้เป็นข้าวอันนี้เป็นน้ำแต่พอบ่เว้านะว่าเขาอยากเข้าเขาอยากน้ำเขาบ่ยอมบ่เว้า
หูเบิดเลยได้นี่
น้องอยากขายปลากิโล
ขี่ก็หู้แล้วขี่เพิ่นขี่ให้เลยได้ อาจจะกำหำรถขี่ละ แต่เก่าขี่พัด
เอาปะมา
ยังให้มันเปื้อนในส่งในหยังบ่ปากบัดหู้แล้วพี่น้องเอ้ย
มุดมัดเด้
ขี่
ในคอเจ้าก็เอาออกแล้วว่าเฮ้ย
ออกเบิด
ในคอมันแห้งโตการหลายใช่ไหม
ออกเบิดเอาออกเบิด
ในก้นในคอมัน
หากค่อยใส่ซ่าข้อยบ่มีเล็บ
ไผมีเหล็กแต่นี่
คือข้อยบ่เคยเคลียร์ขี้จิหล่อ
เจ้าเคียจิรอแต่น่ะคมบ่คมโอ้ยผัวเขาบ่ได้เอาในคอออกบ่ ล้างให้มันสะอาด แม่งอันนี้ ใส่ลูก
กินเบิดโตแล้วแมง
เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ล้างเอาเข้าตู้เย็นไว้บัดนะ ไปก่อนเด้อจ้าคลิปนี้กะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เขามารับชมจ้า กำลังมันจิรอกันเลย